จากสถานการณ์ของโรคโควิด-19 ในปัจจุบัน เราก็จะพบว่ามีดารา นักร้อง ศิลปิน และประชาชนมากมาย ออกมาโพสต์ call out ในโซเชียลมีเดีย วิพากษ์วิจารณ์การบริหารจัดการที่ไม่มีประสิทธิภาพของรัฐบาลกันแบบรัวๆ แต่กลับโดนกล่าวหาว่าบิดเบือนข้อมูลหรือสร้าง fake news อีกทั้งยังข่มขู่ว่าอาจจะถูกดำเนินคดีข้อหาหมิ่นประมาท ดูหมิ่น หรือปล่อยข่าวเท็จ กลายเป็นว่ารัฐไทยใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการคุกคาม ลิดรอน และละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนอย่างไม่ชอบธรรม และไม่เป็นไปตามหลักกฎหมายสากลระหว่างประเทศ เราจึงรวบรวม 3 ปัญหา เกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายในช่วงโควิด มาให้ทุกคนได้เข้าใจไปพร้อมๆกันว่า การที่ใช้กฎหมายแบบนี้ มันถูกต้องชอบธรรมตามหลักสากลจริงๆหรือ 1. ใช้คำคลุมเครือ รู้หรือไม่ว่าเราอยู่ใต้พรกฉุกเฉินที่ออกมาเพื่อยับยั้งการระบาดของโรคโควิด-19 มาตั้งแต่เดือนมีนาคม พ.ศ. 2563 รัฐบาลได้ออกข้อกำหนดตามความในมาตรา 9 แห่งพรกสถานการณ์ฉุกเฉินหลายฉบับ มาใช้ร่วมกับกฎหมายที่มีอยู่เดิม เช่น พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ความผิดฐานหมิ่นประมาท ดูหมิ่นหรือหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ตามประมวลกฎหมายอาญา ในการดำเนินคดีแก่บุคคลที่รัฐมองว่าเผยแพร่ข้อมูลเท็จ เราจึงเห็นการใช้กฎหมายเหล่านี้ เพื่อกล่าวหาหรือดำเนินคดีกับคนที่ออกมาวิจารณ์การบริหารงานของรัฐบาล เช่นในกรณีของคุณดนัยอุสมา ที่ถูกจับกุมในข้อหานำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ เนื่องจากเขาได้แสดงความเห็นวิพากษ์วิจารณ์มาตรการการคัดกรองโรคโควิด-19 ที่สนามบินสุวรรณภูมิผ่านเฟซบุ๊กหรือตัวอย่างกรณีที่นายสนธิยาสวัสดี นำหลักฐานรายชื่อดารานักแสดงกว่า 20 คน เข้าร้องเรียนต่อผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เพื่อให้ติดตามตรวจสอบการออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับการบริหารจัดการสถานการณ์โรคโควิด-19 โดยระบุว่าอาจเข้าข่ายผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ พรกฉุกเฉิน และพรบควบคุมโรคติดต่อกฎหมายเหล่านี้ล้วนแต่ไม่สอดคล้องกับมาตรฐานและกฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ ที่ประเทศไทยไปลงนามผูกพันไว้ ข้อสังเกตก็คือ กฎหมายเหล่านี้มักใช้คำคลุมเครือ ไม่ชัดเจน เช่นคำว่าทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัว และก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชน คำพวกนี้ตีความได้อย่างกว้างขวาง และขัดต่อหลักความชอบด้วยกฎหมาย หรือหลัก legality ที่กำหนดว่ากฎหมายที่ออกมาเพื่อจำกัดสิทธิ ต้องบัญญัติด้วยภาษาที่ชัดเจน ให้ประชาชนสามารถกำหนดการกระทำของตนเองให้อยู่ในกรอบของกฎหมายได้ กฎหมายเหล่านี้ยังมอบดุลพินิจให้เจ้าหน้าที่ ตีความถ้อยคำในกฎหมายได้ตามอำเภอใจ เช่นคำว่าความมั่นคง หรือความสงบเรียบร้อยของประชาชน โดยอ้างกฎหมายที่คลุมเครือเหล่านี้ได้ โดยขัดกับหลักความชอบด้วยกฎหมายที่กล่าวมาแล้ว และหลักวัตถุประสงค์อันชอบธรรม หรือหลัก legitimate aim ตามกฎหมายระหว่างประเทศ ในกรณีของคุณดนัย องค์กรด้านสิทธิมนุษยชนของ UN ได้แสดงความเห็นว่า กรณีนี้เป็นตัวอย่างของการที่รัฐบาลคุกคามบุคคลที่หยิบยกประเด็นเพื่อประโยชน์สาธารณะ ที่เกี่ยวข้องกับการระบาดของโรคโควิด-19 ขึ้นมาพูด และอาจนำไปสู่บรรยากาศ self-censorship ดังนั้น กฎหมายเหล่านี้ควรถูกแก้ไข ต้องไม่ใช้คำที่คลุมเครือที่ตีความได้กว้างเกินกว่าที่ประชาชนจะเข้าใจว่าทำอะไรได้ 2. โทษหนักเกินไป เมื่อวันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมา นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดตามมาตรา 112 กรณีไลฟ์เฟซบุ๊กบรรยายหัวข้อ วัคซีนพระราชทาน ใครได้ใครเสีย ซึ่งกฎหมายดังกล่าวมีโทษจำคุกตั้งแต่ 3-15 ปี หรือในกรณีที่องค์การเภสัชกรรม ยื่นร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน โดยกล่าวหาว่านายแพทย์บุญวนาสิน และนายลอยชุนพงทอง ได้กระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา เนื่องจากกล่าวหาว่าองค์การเภสัชกรรมจัดซื้อวัคซีนโมเดอร์นาโดยมุ่งแสวงหาผลกำไร มีโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี และปรับไม่เกิน 200,000 บาท นี่เป็นตัวอย่างของการใช้กฎหมายที่มีโทษอาญาดำเนินคดีกับประชาชนที่แสดงความเห็น ซึ่งทำให้เราอาจถูกจำคุกได้หลายเดือน หรือหลายปี สิ่งเหล่านี้คือความไม่ปกติ และสวนกระแสสิทธิมนุษยชนของโลกมากๆ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของ UN ได้เคยเรียกร้องให้ประเทศไทย ยกเลิกโทษทางอาญาสำหรับความผิดฐานหมิ่นประมาท รวมถึงเรียกร้องให้หยุดการใช้บทลงโทษทางอาญาตามกฎหมายต่างๆ เพื่อเป็นเครื่องมือในการจำกัดการแสดงออกของผู้ที่เห็นต่าง หรือผู้ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐ เพราะการกระทำดังกล่าวขัดต่อหลักความจำเป็น หรือหลัก necessity และหลักความได้สัดส่วน หรือหลัก proportionality ภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของ UN ยังระบุอีกว่า การกล่าวถึงนักการเมืองหรือบุคคลสาธารณะในประเด็นสาธารณะ แม้จะมีการแสดงออกในลักษณะที่เป็นการดูหมิ่น ก็ไม่ควรที่จะถูกลงโทษ ทั้งพรกฉุกเฉิน พรบคอม และกฎหมายอาญา จึงควรถูกปรับปรุงแก้ไขเพื่อไม่ให้เกิดการริดรอนสิทธิมนุษยชน และเสรีภาพในการแสดงออกของประชาชน ผ่านการกำหนดบทลงโทษที่หนักเกินไป 3. ไม่สนบริบท ไม่ดูเจตนา ลองคิดดูว่าในสถานการณ์โรคระบาดที่มีคนตายรายวันแบบนี้ หลายคนมีความรู้สึกกลัว สับสน และสิ้นหวัง เมื่อเราเจอข้อมูลข่าวสารอะไรที่เป็นประโยชน์ เราก็อยากจะแชร์เพื่ออัปเดตสถานการณ์ปัจจุบัน แต่รัฐกลับเลือกที่จะเอาผิดเราได้ฐานแชร์ข้อมูลเท็จ หรือข้อมูลที่สร้างความหวาดกลัว ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ก็ตาม สิ่งที่รัฐทำถึงแม้จะอ้างว่าป้องกันไม่ให้ประชาชนตื่นตระหนก แต่มันเป็นการเพิกเฉยต่อบริบทและเจตนาของผู้คน ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วการที่หลายคนออกมาแชร์ หรือออกมาวิจารณ์สถานการณ์ตอนนี้ ก็เพราะต้องการส่งต่อข่าวสาร ให้เพื่อนหรือคนที่รู้จักในโซเชียลมีเดีย พยายามระมัดระวังหรือหาทางป้องกันตัวเองจากโควิด เพื่อที่จะได้เกิดความเสียหายในมิติสุขภาพและเศรษฐกิจน้อยที่สุด แม้ว่าบางครั้งข่าวนั้นอาจจะมีความผิดพลาดไปบ้างหากลองไปดูข้อกฎหมายระหว่างประเทศ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของ UN ได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่า ประเทศต่างๆ ควรเลี่ยงการกำหนดโทษทางอาญา หรือกำหนดความผิดสำหรับการตีพิมพ์ข้อมูลเท็จ ที่เป็นไปโดยผิดพลาดและไม่มีเจตนาร้าย การแสดงความคิดเห็นโดยผิดพลาด และการตีความเหตุการณ์ในอดีตโดยผิดพลาด เราจะเห็นได้ว่ากฎหมายระหว่างประเทศคำนึงถึงบริบทและเจตนาเป็นสิ่งสำคัญ การจัดการกับข้อมูลเท็จมีความสำคัญอย่างมาก โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มีโรคระบาด กฎหมายระหว่างประเทศเข้าใจถึงความจำเป็นนี้ดี แต่หากเป็นกรณีความผิดพลาดโดยสุจริต หน่วยงานของรัฐควรแก้ปัญหาโดยใช้วิธีการโต้แย้งข้อมูลข่าวสารที่เห็นว่าไม่ถูกต้องอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง ข้อสังเกตเหล่านี้เป็นปัญหาหลักที่เห็นได้จากตัวบทกฎหมาย และการบังคับใช้กฎหมายของภาครัฐ บทบัญญัติของกฎหมายเหล่านี้อาจขัดขวางการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร การอภิปราย และการแสดงความคิดเห็นอันชอบธรรม ที่เกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาล ในการรับมือกับโรคโควิด-19 และขัดแย้งกับพันธกรณีของประเทศไทย ในการเคารพและคุ้มครองสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก สิทธิในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร และสิทธิในสุขภาพ ทั้งนี้ ประชาชนควรมีสิทธิในการแสดงความคิดเห็นต่อการทำงานของรัฐ ต่อบุคคลสาธารณะ รวมถึงการเรียกร้องสิ่งที่ตัวเองสมควรได้รับ โดยไม่ถูกแจ้งข้อหา หรือคุกคามด้วยวิธีการใดๆ การปิดกั้นการแสดงออก และการปิดกั้นข้อมูลข่าวสารในเวลานี้ ไม่ได้ช่วยสถานการณ์โรคระบาดดีขึ้น แต่จะมีผลเสียที่ตามมามากกว่าผลดี ถึงเวลาแล้วที่รัฐควรทำตามกฎหมายระหว่างประเทศ แก้ไขกฎหมาย ไม่ปิดกั้นการแสดงความคิดเห็น และรับฟังเสียงของประชาชน